รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์วันหยุดแบบนี้ และแน่นอนค่ะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานที่จะออกเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆและที่สำคัญค่ะเราจะพาทุกท่านนั้นไปทำบุญพร้อมกับเราวันนี้เริ่มต้นกันที่ใดติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ พิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระประธานพรองค์จำลอง ณ บริเวณลานองค์พระปฐมเจดีย์นำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ปริญญาธรรม 9 ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นองค์ประธานในพิธี กิจกรรมเริ่มจากพิธีบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์และหลวงพ่อพระศิลาขาวพันปี เสร็จแล้วเข้าสู่พิธีตักบาตรเทโวโรหณะเริ่มจากพุทธศาสนิกชนพร้อมกัน บริเวณลานด้านหน้าองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ สมาทานศีล และฟังโอวาทจากท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ปริญญาธรรม 9 ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พร้อมรับพร จากนั้นเริ่มตักบาตรเทโวโรหณะต่อจากนั้นพุทธศาสนิกชนพร้อมกันณมณฑลพิธี เททองหล่อองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระประธานพรองค์จำลอง เพื่อประกอบพิธีเททอง ซึ่งในพิธีนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ปริญญาธรรม 9 ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากนายสมโชค พงษ์ขวัญ นายกเทศมนตรีนครนครปฐม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีเริ่มจากพุทธศาสนิกชนสมาทานศีล พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระเกจิเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต เสร็จแล้วพระศรีวิสุทธิวงศ์ ปริญญาธรรม 9 ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร กล่าวสัมโมทนียกถา ผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา จากนั้นพระมหาบุญลือ วิชากโร ปริยนธรรม9กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีเททอง จากนั้นเข้าสู่พิธีเททอง หล่อองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระประธานพร องค์จำลอง โดยประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพจับสายสูตรในการประกอบพิธีเททอง พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถา พระมหาเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตตลอดพิธี เสร็จแล้วพระมหาเถราจารย์โปรยข้าวตอกดอกไม้และประพรมน้ำพระพุทธมนต์แด่ผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
วันที่เราตักบาตรเทโวโรหณะนั้น ว่าโดยปุคลาธิฐานท่านก็เล่าว่า พระพุทธเจ้า ไปจำพรรษา ที่ดาวดึงส์เทวโลก ไปโปรดพระพุทธมารดา มาถึงเมื่อวันเพ็ญกลางเดือน11ก็เสด็จลงมาจาก ดาวดึงส์เทวโลก มาอย่างเมืองสังกัสสนคร พระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย และก็ พุทธศาสนิกชน ชาวโลก ก็ไปต้อนรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ทำบุญกัน ต่างฝ่ายต่างก็ได้พบเห็นกันไม่เลือกชั้นวรรณะ แล้วก็ จึงมีวันนี้ วันนี้เรากันเรียกว่าวันเทโวโรหณะ ก็ ทำให้เกิด เหตุสำคัญสองประการ ประการที่หนึ่งก็เกิดคือ ประเพณี สองก็เกิด เขาคิดในทางธรรมะ ประเพณีก็คือ วันที่พระองค์เสด็จลงจาก ดาวดึงส์เทวโลก ก็ทำให้เกิดประเพณี ที่สำคัญของชาวพุทธ เป็นความดำรงมั่นคงเป็นความเจริญแพร่หลาย แห่งพระพุทธศาสนาของเรา
ท่านสาธุชน หลักธรรมคำสอนเป็นนามธรรม มนุษย์เราพยายามในอันที่จะบันทึกเอาไว้ในตำรับตำรา เรียกว่าพระไตรปิฎก ใครเล่าที่จะมีศึกษาไปเปิดศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติ นอกจากพระสงฆ์องค์เจ้า ฆราวาสญาติโยมมีภารกิจการงาน แต่สิ่งอันจะทำให้หัวใจของพวกเราสัมผัสใกล้ชิดน้อมรำลึกนึกถึง คุณแห่งพระพุทธองค์เพื่อที่จะน้อมนำสิ่งอันดีงามที่ปรากฏอยู่ในพระจริยวัตรของพระองค์ท่าน ตั้งแต่เมื่อครั้งคราวที่เสด็จ อุบัติเสวยพระชาติ เป็น พระบรมโพธิสัตว์ บ่มบำเพ็ญคุณงามความดีทุกประการไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูกตเวทีการเสียสละเอื้อเฟื้อความให้อภัย ความมุ่งมั่นภาคเพียรไม่ยอมท้อถอย สิ่งเหล่านี้มันเป็นนามธรรมแต่เมื่อคราวครั้งที่พวกเราได้เห็นรูปเปรียบรูปเหมือนของพระองค์ท่าน สถิตอยู่ณที่ใด หัวใจที่เคยสับสนวุ่นวายอยู่กับกิจการงาน จะพลันมีความอิ่มอุ่นสงัดเงียบ หัวใจมีความเคารพนบนอบกายจะอ่อนโยนมือประนมก้มกราบ ทำให้คุณงามความดีที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสมตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ จนมาถึงเป็นพระพุทธเจ้า จะค่อยๆสถิตก่อเกิดขึ้นในจิตใจของเราทุกคราวครั้งที่ก้มกราบที่น้อมลำลึกนึกถึงเป็นเหตุให้คุณงามความดีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในจิตใจในชีวิตและร่างกายของพวกเรานี่คือที่มาที่ไปความสำคัญในการหล่อ เททองสร้างรูปเปรียบรูปเหมือนของพระพุทธเจ้าเอาไว้กราบไหว้บูชา ขออนุโมทนาสาธุการสายทานแห่งศรัทธาครองให้ญาติโยมทั้งหลายครอบครัวทุกคน จงปราศจากทุกโศกโรคภัยสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายอย่าได้เข้ามาใกล้ ขอบารมีธรรมหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ อานุภาพหลวงพ่อพระประธานพร จงได้โปรดดลบันดาลแต่สิ่งที่ดีงามให้ก่อเกิดอายุมั่นขวัญยืนผิวพรรณผุดผ่อง กิจการงานเจริญก้าวหน้าสติคมกล้าปัญญาว่องไว แม้นคิดหวังสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดอันไม่เหลือวิสัย ขอเทพไทยผู้มเหสักโปรดจงได้ประจักษ์เล็งเห็นเป็นพยาน อนุโมทนาสาธุการ ดลบันดาลความปรารถนาที่ดีงามของสาธุชนทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
วันนี้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกัน เททองหล่อถึงสององค์ องค์ที่หนึ่งก็คือจะนำ ประดิษฐานที่วัดพระปฐมเจดีย์ ให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้กราบไหว้ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ท่านเล็งเห็นญาติโยมที่ ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปโดยสะดวกบนลานองค์พระปฐมเจดีย์ ก็จะได้อำนวยความสะดวกให้ญาติโยมได้มากราบมาไหว้ และส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่วัดพระปฐมเจดีย์ ได้มีพิธี เทศกาลสงกรานต์เราท่านทั้งหลายจะได้มาส่งน้ำขอพร องค์หลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคล และองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์ที่สองที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันเททองหล่อวันนี้ ก็จะได้นำไปประดิษฐานที่ วัดหทัยนเรศที่จังหวัดชุมพร นะเราท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกัน องค์ที่สามก็คือหลวงพ่อพระประธานพร หลวงพ่อพระประธานพรนี้ หรือเราเรียกว่าหลวงพ่อพระศิลาขาว
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และประเพณีลอยกระทง บูชาพระบรมสารีริกธาตุ บูชาองค์พระปฐมเจดีย์ รำลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ได้ส่งสมณทูตมาประกาศพระพุทธศาสนา5องค์ พระโสณเถระ พระอุตรเถระ ผู้นำพระพุทธศาสนามาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ปิดทองและขอพรพระศิลาขาวพันปี พระพุทธรูปสมัยทวารวดี ปิดทองขอพรหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ฟังเทศน์มหาชาติ 13 การ 1,000 พระคาถา ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เริ่มงานวันที่ 2 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ภายในงานชมการออกร้านแสดงสินค้า เลือกชมเลือกซื้อมากมาย อย่าลืม 2 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ลอยกระทงปีนี้ เที่ยวงานประจำปี งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวันนี้หลังจากจบรายการแล้วทุกท่านจะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปตามที่เรานั้นได้แนะนำค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ